สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อทาที่วัดพะเนียงแตก ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวมาทำบุญพร้อมกับครอบครัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ไปไหว้หลวงพ่อทากันครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณภายในวัดพะเนียงแตกนะครับสำหรับจุดแรกก็จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทาองค์ใหญ่กันก่อนนะครับ บริเวณด้านหน้าผมนี้ก็คือสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทาองค์ใหญ่กันครับ สำหรับประวัติของวัดพะเนียงแตกนั้นนะครับ วัดพะเนียงแตกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2334 เดิมมีชื่อว่าวัดปทุมคงคานะครับ สำหรับสาเหตุที่ได้ชื่อว่าวัดพะเนียงแตกก็เนื่องมาจากหลวงพ่อทาท่านจะชอบเล่นพลุไฟพะเนียงนะครับ วันหนึ่งในงานเทศกาลประจำปีของวัด ท่านได้เอามือปิดปากพลุไม่ให้แตกออกมาทางปาก จึงระเบิดออกด้านข้างนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใด ๆ ที่ทำเช่นนี้เนื่องมาจากต้องการให้พวกนักเลงเกรงขาม จะได้ปกครองและก็อบรมให้เป็นคนดีนะครับ ซึ่งทำให้งานเทศกาลประจำปีของวัด ไม่เคยต้องอาศัยตำรวจและก็ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ จนชาวบ้านให้ฉายา ว่าหลวงพ่อพะเนียงแตกและเรียกชื่อว่าวัดพะเนียงแตกนะครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับสำหรับประวัติของหลวงพ่อทานั้นนะครับ หลวงพ่อทาท่านเกิดที่ตำบลบ่อผักกูดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งท่านเกิดประมาณ ปลายรัชกาลที่2นะครับ ซึ่งปีพศใดนั้นก็ไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับ โดยบรรพบุรุษของหลวงพ่อทาจะเป็นชาวลาวนะครับ เมื่อหลวงพ่อทาได้ออกบวชท่านก็จะชอบเดินธุดงค์ไปตามป่าเขานะครับ ซึ่งในช่วงรัชกาลที่5เนี่ยนะครับ หลวงพ่อทาท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ท่านเป็นพระนักปฏิบัติเชี่ยวชาญในด้านกรรมฐานนะครับ แล้วก็มีพลังจิตแก่กล้านะครับ โดยมีประวัติว่าในหลวงรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงโปรดปรานพระเถระผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งหลวงพ่อทาท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ให้ความนับถือนะครับ ดังเช่นพิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งสนเต่าที่รัชกาลที่ 5 ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งก็คือวัดพระแก้วนะครับ โดยหลวงพ่อทาวัดพระเนตรแตกท่านก็ได้รับนิมนต์ให้เขาร่วมพิธีพุทธาภิเษกดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ ขอพรหลวงพ่อทากันครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้าสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อทานะครับ โดยหลวงพ่อทาท่านจะเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ มีความเมตตาสูงนะครับ ผู้คนก็จะนิยมมาขอพรในเรื่องของ ธุรกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอพรในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของโชคลาภนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกับหลวงพ่อทากันครับ
0 7 8 0 7 ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อทาอีกจุดนะครับ แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จครับ ไปกันเลยครับ
สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นอาคารที่เป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกจุดนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทานะครับ แล้วก็ หลวงพ่อสำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ในการมาเที่ยววัดพะเนียงแตกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตามจุดต่างๆกันครับ ซึ่งภายในบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ให้เช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่ตะเคียนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะมาขอโชคลาภกันได้นะครับ บริเวณวัดนี้ก็มีลอตเตอรี่ขายด้วยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปบริเวณมณฑปหลวงพ่อทานะครับ เพื่อไปไหว้หลวงพ่อทาแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จกันต่อนะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานของรูปเหมือนหลวงพ่อทาอีกจุดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทาบริเวณนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศในช่วงปีใหม่พอดีนะครับ ซึ่งก็จะมีประชาชนหลั่งไหลมาทำบุญค่อนข้างเยอะนะครับ
เข้าไปปิดทองจะมีให้
ซึ่งบริเวณนี้สามารถที่จะมา ปิดทองเพื่อบูชาหลวงพ่อทากันได้นะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทาเสร็จนะครับ แล้วถ้าเดินมาบริเวณด้านหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อทาก็จะเจอมณฑปซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จ แล้วก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทานะครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสำเร็จก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อทานะครับ ซึ่งหลวงพ่อสำเร็จก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยหลวงพ่อทานะครับ ซึ่งหลวงพ่อทาก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ โดยผู้คนก็จะมาขอพรหลวงพ่อสำเร็จในเรื่องของ การงานเรื่องของการค้าขายเรื่องของโชคลาภนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปชม จุดให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อทานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณศาลาซึ่งเป็นจุดให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ ซึ่งก็จะมีวัตถุมงคล ของหลวงพ่อทาหลายอย่างนะครับ ตรงนี้มีพระเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตีระฆังครับชื่อเสียงจะได้ก้องกังวานครับ
วัดแตกนะก็มี แม่น้ำป่าสักแม่ลา ก็พ่อปู่ ขอยกหัวลงมาให้ก็ขอพรให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะ
สำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ